ขอเชิญเที่ยวงานร่วมกิจกรรมทำบุญประเพณีเอาบุญภูกุ้มข้าวเพื่อสมทบทุนสร้างพระประธานบนยอดภูกุ้มข้าวและการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลกุดเลาะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกีฬาหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลกุดเลาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กิจกรรมภายในงานมีมากมายหลายอย่างมาชมมาเชียร์กีฬาประชาชนตำบลกุดเลาะตะกร้อวอลเลย์บอลเปตองชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศสนุกกับกิจกรรมหนูเข้ากระบอกออกมาสอยดาวลุ้นรางวัลใหญ่ล้วงไหพาโชคการกุศล สิบเอ็ด เมษายนชมสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นศิลปินหมอลำคนรุ่นใหม่แสนแปดบันเทิงศิลป์ สิบสอง เมษายนมาสนุกสนานกับบรรยากาศสงกรานต์บ้านนาใส่เสื้อลายดอกออกมารำวงย้อนยุคกับดนตรีจอมพลโปรโมชั่นรำวงย้อนยุค
เฮ้ เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น
สิบสาม เมษายนชมขบวนแห่สุดอลังการและพิธีรำถวายงานประเพณีเอาบุญภูกุ้มข้าวการบายสีสู่ขวัญข้าวและชมกีฬาประชาชนรอบชิงชนะเลิศการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและดนตรีย้อนยุคบ้านโนนมะค่างอย่าลืม สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษามาเที่ยวงานร่วมกิจกรรมทำบุญประเพณีเอาบุญภูกุ้มข้าวเพื่อสมทบทุนสร้างพระประธานบนยอดภูกุ้มข้าวและการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลกุดเลาะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกีฬาหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลกุดเลาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ